ถ้ามีคำถามว่าตอนนี้คุณรวยหรือยัง ผู้พูดเองนะ รวยหรือยัง ว่า ก็พอสมควรหรือก็พอกินพอใช้ไม่ขัดสน หรือว่าตอนนี้ก็พยายามเก็บ หรือบางคนก็บอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้เก็บเลย ไม่ค่อยพอใช้ด้วยซ้ำ คำว่ารวยที่อาตมาพูดขึ้นมาไม่ได้หมายถึงว่าการรวยทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าการที่เรามีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่สนับสนุนในสิ่งที่อาตมากำลังพูด รวยในที่นี้ให้ญาติโยมได้เดาก็คือว่าการรวย อริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายในที่จะติดตัวเราไปมาได้พูดถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่าหัวใจเศรษฐีสี่อย่างอุอากสะ ได้พูดไว้ในคลิปสองคลิปโยม ญาติโยมก็ไปสามารถไปหาดูได้ ถ้าหากว่าเราต้องการจะ เป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีไม่ยากจนเนี่ยเราก็ ทำตามที่พระพุทธองค์ตรัส ตรัสสอนไว้คนคนนั้นก็สามารถที่จะ อยู่บนโลกใบนี้อย่างไม่ขัดสนแล้วก็สามารถมีความสามารถมีความสุขได้ ในวิสัยของฆราวาส แต่รวยในที่นี้ถึงไม่อาตมาหมายถึงว่ารวยอริยทรัพย์ญาติโยม อริยทรัพย์ก็คืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าอริยทรัพย์ก็คือ คนเมื่อเราเกิดมาแน่นอนทุกคนก็บนถนนชีวิตสั้นบ้างยาวบ้างแต่สุดท้ายเนี่ย ถนนชีวิตของแต่ละคนก็จบลงแม้แต่ตัวผู้พูดเองก็เช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะติดตัวเราไปได้ก็คืออริยทรัพย์ พระพุทธองค์ตรัสแนวทางไว้ให้เรา สั่งสมอริยทรัพย์ ในการที่พระพุทธองค์มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แล้วก็ตรัสบอกว่า ถ้าหากว่าเรา เมื่อเราจากโลกนี้ไปเนี่ย แล้วสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้ก็คือ เรื่องของบุญกุศลหรืออริยทรัพย์แต่มันมีรายละเอียดอยู่ซึ่ง อริยทรัพย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้บุญกุศลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้มันต้องมีองค์ประกอบ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้หรือเรียกอย่างว่า สัมปรายิกัตถประโยชน์ สัมปรายิกัตถประโยชน์แปลว่าประโยชน์ ใน ภพหน้า ญาติโยม สัมปรายิกัตถประโยชน์มีด้วยกันสี่ข้อคือ ข้อหนึ่งสัทธาสัมปทาคือถึงพร้อมด้วยศรัทธา แล้วก็ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการให้หรือการบริจาค แล้วก็ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา ในวันนี้อาตมาภาพจะพูดข้อแรกก่อนคือเรื่องของ ศรัทธาสัมปทาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคนที่จะสั่งสมบุญกุศลหรืออริยทรัพย์เนี่ย เขาจะต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาด้วย ศรัทธาในที่นี้หมายถึงว่าศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา สัทธาสัมปทาก็คือหนึ่งเชื่อกรรม ญาติโยม กรรมเนี่ยมันเป็นคำกลางๆไม่ดีไม่ชั่วกรรมถ้าสมมุติว่าถ้าทำกรรมดีมันก็เป็นกรรมดีถ้าทำกรรมชั่วก็เป็นกรรมชั่ว หรือถ้าไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นกลางกลาง กรรมเป็นคำกลางๆแล้วกรรมเนี่ยคำว่ากรรมหรือว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันมีอยู่โดยธรรมชาติ แม้พระพุทธองค์ไม่ได้มาตรัสรู้ กฎแห่งกรรมก็มีดูโดยธรรมชาติของมัน ไม่มีใครสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้อันนี้เป็นความจริงอย่างหนึ่ง แล้วก็กฎแห่งกรรมอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะไปต่อรองได้หรือ ติดสินบนได้นี่คือความยุติธรรมของกฎแห่งกรรมหรือธรรมชาติอย่างหนึ่ง สัทธาสัมปทาเนี่ยเราต้องเชื่อเรื่องของ กรรมก่อน ว่ากรรมนี่มันมีจริงๆ ทำดีทำชั่วเนี่ยมันจะปรากฏกับเรา อย่างบางคน และอาจบางคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่านรกสวรรค์มีจริง แต่เขาก็เป็นคนที่ทำกรรมดี ทำกรรมดีคือยังไงเขาก็เป็นคนที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น มีอะไรเขาก็จุนเจือให้กับคนอื่นมีน้ำใจ เป็นคนที่ไม่ผิดศีล อย่างเนี้ย ถึงแม้ว่านรกสวรรค์จะมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ย การที่เขาเป็นคนที่มีมีเมตตามีพรหมวิหารสี่มีใจเอื้อเฟื้อเป็นคนที่ไม่ขี้โกรธเนี่ย แม้เขา สมมุติว่านรกสวรรค์ มีจริงหรือไม่มีจริงเขาก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ประพฤติธรรมอยู่แล้วเขาก็มีความสุขแต่ถ้าเกิดว่า แจ็คพอตจริงๆว่านรกมีจริงเนี่ยเขาก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่า เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด อันนี้คือคนที่แบบ แบบคิดแบบฉลาดฉลาดเลยแบบว่าเราอาจจะไม่ต้องเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมแต่เราก็ไม่ทำผิด เราทำในสิ่งที่บัณฑิตเขานิยมอย่างเช่นว่าถ้าคนมีความกตัญญูเนี่ยบัณฑิตยอมรับนะคนที่ไม่ผิดศีลห้าไม่มุสาไม่โกหก ไม่ผิดลูกผิดเมียเขาไม่ดื่มสุราอย่างเงี้ยเพราะการดื่มสุรา ก็เป็นปากทางที่นำมาถึงความหายนะต่างๆสุขภาพก็ไม่ดีอย่างเงี้ยเขาเชื่อในสิ่งที่เขาสามารถพิจารณาด้วยตัวเองได้เนี่ย ถึงเขาจะไม่รู้ว่านรกสวรรค์มีจริงแต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนในชาตินี้นี่ยกตัวอย่าง เชื่อกรรมการเชื่อกรรมเนี่ยกัมมสัทธาก็คือว่าเชื่อกรรม กัมมสัทธาเชื่อกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมันหมายถึงว่า ผู้ที่ตรัสสอนเรื่องของกรรมคือคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมดีกรรมชั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง พระพุทธองค์ทรงนำสิ่งที่มีอยู่จริงเนี่ยมาตรัสสอนมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของกรรมเนี่ย เรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ว่า พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มีพระพุทธเจ้าพระสมณะโคดมรูปเดียวนะต่อไปก็จะมีพระพุทธเจ้าอีกรูปหนึ่งที่จะมาตรัสรู้ในภัททกัปเนี่ย เพราะนั้นก่อนหน้านี้ก็มีพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ไม่ได้มีแค่พระองค์เดียว แล้วพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยก็จะมาตรัสรู้เรื่องของกฎแห่งกรรมอย่างนี้นะโยม ทีนี้มาถึงประเด็นที่ว่า กัมมสัทธา เชื่อว่ากรรมเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วสองวิปากศรัทธาก็คือว่าเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ข้อนี้ เราก็สามารถพิจารณาได้ตัวเราเองได้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในอย่างเช่นว่า บางคนเนี่ยเออเวลาที่ใจเรามีความเมตตากรุณานะใจเราให้อภัยเนี่ย ใจเราไม่ ผูกโกรธผูกพยาบาทเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยใจแบบนี้มันมันเป็นใจที่ทำให้เรามีความสุขนะเราก็เชื่อว่าเออการกระทำอย่างนี้ มันทำให้เรามีความสุขแล้วก็ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างเช่นการไม่ผิดศีลห้าอย่างเงี้ย ข้อปาณาติบาตเนี่ย เราก็ไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายตัวเราไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายญาติของเรา เช่นเดียวกันคนอื่นก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าโลกไม่มีศีลธรรม ไม่มีศีลห้าเนี่ยนึกจะฆ่าใครก็ฆ่านึกจะทำร้ายใครก็ทำร้ายเราลองคิดดูสิว่าการอยู่ร่วมกัน จะเป็นอย่างไรเพราะว่ากฎหมายก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะว่า ผู้ที่รักษากฎหมายถ้าหากถ้าหากว่าเขา ไม่มีคุณธรรมเนี่ย กฎหมายก็ ก็จะลดความศักดิ์สิทธิ์ลงมา